โอ้ องค์ชายไรฮาน ทรงตื่นแล้วหรือเพคะ คนรับใช้ ลูคัส ลูคัส องค์ชาย องค์ชายถึงสถาบันยุโรปยูโฟนัสแล้วพะยะค่ะ ไรฮาน ถึงแล้วเหรอเนี่ย นี่ข้าหลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เนี่ยมาคัส กูอ่านผิดใช่ปะ กูอ่านชื่อผิด มาคัส ท่านหลับตั้งแต่ออกนอกเขตเมืองหลวงแล้ว อย่างนั้นเหรอ ฮึบ มือตัวเองดันแตะซะงั้น ขออนุญาตนะครับ สวัสดี ไรฮาน ไวท์ฟอร์ด เอเนียส อยู่ฝ่ายสวัสดิการน่ะ ซีเวิร์ต บูเรส ประธานนักเรียน ยินดีที่รู้จัก โอ๊ย ทำไมเหมือนเราเคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนแล้วนะ ใครกันนะ มาคัสจะรู้หรือเปล่า ปีนี้มีนักเรียนที่มีพลังเวทแสงเข้ามาด้วยนะ ข้าอยากรู้จริงๆว่าเขาเป็นใคร ให้กระหม่อมไปสืบมาให้ ไม่ต้องหรอกน่า เจ้านี่จริงๆเลยนะ เอะอะอะไรก็จะสืบไปก็จะไปสืบอย่างเดียวเลย ของแบบนี้เราต้องไปเข้าไปทำความรู้จักกันสิ ว่าแต่ข้าเคยบอกแล้วไหมว่า มาที่สถาบันให้ใช้คำพูดปกตินะ ใช้ชีวิตให้หนุกบ้างสิ ขอรับ ขณะที่ไรฮานกำลังจดปัญหาอยู่จู่ๆเขาก็นึกอะไรหนุบๆขึ้นมาได้ มาคัส ไปดูนักเรียนใหม่ ธาตุแสง บนอาคารกันเถอะ แล้วงานของท่าน เราค่อยไปดูปัญหาจากข้างบนไง จะได้มองเห็นภาพรวมได้มากกว่า อยู่ตรงนี้ด้วยนะ อีกอย่างดูแลเด็กใหม่ก็เป็นเรื่อง เอ้ย ก็เป็นหน้าที่ของเรา ไม่ใช่เหรอ บางทีอาจจะไม่อ่านคำบรรยายนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ว่าอะไรอ่ะ <laughs> มันจะอายเสียงตัวเองนิดนึง โอเฟเลีย เด็กคนนั้นเคยเห็นที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะ ท่านไรฮานยินดีที่พบนะครับ ท่านไรฮานคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ได้พบท่านตรงนี้ ท่านไรฮาน ท่านไรฮานขา โปรดรับจดหมายของดิฉันด้วยค่ะ ท่านไรฮานครับ จำข้าได้หรือไม่ขอรับ ฮ่าฮ่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบพวกเจ้าทุกคนเลย กรุณาอย่ายืนขวางทางค่ะ อุ๊ย ท่านลอนเดีย บุตรสาวของตระกูลวสันต์นี่นะ กรุณาอย่ายืนขวางทางด้วยค่ะ อะ เฮ้ย กว่าจะหลุดออกมาได้ ต้องขอบคุณผู้หญิงคนนั้นนะเนี่ย ท่านบอกให้ข้าจัดการก็ได้นี่ขอรับ น่า พวกเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนี่นะ ไม่จำเป็นต้องไล่พวกเขาหรอก หากพวกเขาทำให้ท่านลำบากใจ ท่านก็มีสิทธิปฏิเสธพวกเขานะขอรับ ก็ใช่แต่ข้าคิดว่าถ้าไล่ไปเลยก็อาจจะเกินไปหน่อยน่ะ อีกอย่างข้าก็ชอบสถานการณ์แบบนี้นิดหน่อย <laughs> ขอรับนายท่าน จริงด้วยข้ารู้สึกเหมือนเคยเจอคนรู้จักด้วยนะ คนรู้จักหรือขอรับ ใช่ใช่ ทั้งที่ไม่เคยเจอแต่รู้สึกเหมือนรู้จักแปลกใช่ไหมล่ะ เจ้าว่าอาการแบบนี้คืออะไรหรอ กับท่านประธานเคยเป็นครั้งหนึ่งนะ เหมือนเดจาวูเลย เดจาวู มันเหมือนเป็นคำที่ข้าคิดขึ้นมาน่ะ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเคยเกิดขึ้นแล้วแต่จริงๆมันยังไม่เคยเกิดขึ้น ประมาณนี้น่ะ ข้ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ หากท่านต้องการรู้จริงๆ ข้าจะไปหาข้อมูลของคนคนนั้นมาให้ ไม่ต้องหรอก เรียนอยู่ที่เดียวกัน มันต้องมีสักครั้งที่เจอแน่ ขอโทษนะคะ เจอตัวแล้ว คือว่าทางไปหอพัก ทักไปทางไหนเหรอคะ เรากำลังจะไปทางนั้นพอดี ไปด้วยกันไหม อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ <coughs> ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ เราไรฮานไวท์ฟอร์ด เอเนียส เอสเอส อยู่ปี 2ยินดีที่ได้รู้จัก ส่วนข้างๆก็คือ นี่นี่ แนะนำตัวสิ มาคัส ข้ามาคัส โบฟอร์ด อยู่ปี 2ยินดีที่รู้จัก ฉันโอฟิเลีย โอฟิเลียแฮมิลสัน เอ้ย โอฟิเลียแฮมิลตัน อยู่ปี 1ค่ะ โอฟิเลียแฮมิลตัน เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ โอ๊ย ท่านไรฮาน เป็นอะไรไหมขอรับ ท่านไรฮาน เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ โอฟิเลีย เกมจีบหนุ่ม <laughs> เกมจีบหนุ่ม